แสงสีทองมันส่องไป ผ่านภูผาและทะเล ควันลอยมากับแสงไฟ ใจมันโบยบินอีกครา ฟ้าคงดำแต่ดูใส ราตรีนี้คือเพื่อนฉัน นั่งริมทางมองไป สุขใจในทุกทุกวัน
ทุกคนครับเห็นนวัตกรรมที่อยู่ทางด้านหลังของผมไหมครับ นั่นคืออาคารสถานแห่งหนึ่งที่อยู่ในประเทศคูเวตนั่นเองครับ แล้วก็เป็นสถานที่สำคัญมากๆของประเทศคูเวต สถานที่แห่งนี้อยู่ในคูเวตซิตี้นะครับ นั่นก็คือโรงละครโอเปร่าของประเทศคูเวตนั่นเองครับ ซึ่งอาคารแห่งนี้นะครับก็จะถูกสร้างขึ้นด้วยนวัตกรรมที่แปลกใหม่และก็หลากหลาย เพื่อที่จะดึงดูดให้กับคนคูเวตและก็นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวชมในสถานที่แห่งนี้นะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้ด้านในนั้นมีความหรูหราอลังการมากๆครับ สมกับเป็นสถานที่ที่มีความเรียบหรูแล้วก็เจริญรุ่งเรืองในเรื่องของ วัฒนธรรมของประเทศคูเวตด้วยครับสำหรับสถานที่แห่งนี้เป็นโรงละครโอเปร่าของประเทศคูเวตนะครับ ซึ่งเป็นโรงละครที่สามารถถ่ายทอดเกี่ยวกับ เรื่องราวต่างๆที่อยู่ในประเทศคูเวตนะครับ ซึ่งผ่านการเล่าเรื่องการแสดงละครรวมไปถึงการเล่นดนตรีของชาวคูเวตด้วยครับสำหรับสถานที่แห่งนี้เราจะเข้าไปดูกันว่าด้านในนั้นจะมีความสวยงามและมีกิจกรรมอะไรให้เราได้ทำกันบ้างนะครับ มีความงดงามอลังการขนาดไหน เดี๋ยวสิงโตพาไป จะพาทุกคนไปเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ครับ โรงละครโอเปร่าคูเวตครับ ทุกคนครับ โรงละครโอเปร่าของประเทศคูเวตนะครับ ถูกจัดสร้างขึ้นด้วยนวัตกรรมและวิวัฒนาการที่แปลกใหม่นะครับ เพื่อที่จะดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวและก็คนคูเวตได้มาเที่ยวชมที่สถานที่แห่งนี้นะครับ สำหรับ โรงละครโอเปร่าคูเวตนะครับ ก็จะเปิดทำการในวันราชการ แล้วก็รวมไปถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะมาชมการแสดงละครต่างๆนะครับ ควรที่จะดูตารางปฏิทินในการ แสดงก่อนนะครับว่ามีเปิดวันไหนบ้างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะมี แจ้งล่วงหน้านะครับ ว่าจะมีละครเรื่องอะไรนะครับ เป็นทั้งหนังสั้นแล้วก็หนังยาวด้วยครับสำหรับโรงละครแห่งนี้นะครับ ถูกจัดขึ้นโดยรัฐบาลของประเทศคูเวตนั่นเองครับ เพื่อให้มีการนำสิ่งเก่าๆ แล้วก็การแสดงละครโอเปร่าที่เกี่ยวกับชนชาติของประเทศคูเวตรวมไปถึงความแตกต่างและความงดงามของ ชนชาติและก็ชาติพันธุ์ของประเทศคูเวตด้วยนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับยังเป็นสถานที่ที่สามารถเป็นจุดรวมพลแล้วก็ รวมไปถึงเกี่ยวกับ กลุ่มชนชาติที่เข้ามาจัดกิจกรรมแล้วก็มา ทำ กิจกรรมต่างๆที่นี่เป็นสถานที่ที่กลุ่ม หลายๆกลุ่มนะครับเข้ามาทำกิจกรรมแล้วก็เป็นจุดพบจุดนัดพบจุดสังสรรค์ในสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ สำหรับโรงละครโอเปร่าของประเทศคูเวตนะครับก็จะมีหลายตึกนะครับแล้วก็ทุกตึกนะครับถูกจัดสร้างขึ้นด้วยความแตกต่างและก็ความหลากหลายของวัฒนธรรมด้วยครับรวมไปถึงความเรียบง่ายแต่ว่ามีความหรูหรามากๆครับ ทุกคนครับเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายวิดีโอทางด้านในได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับเที่ยวเยี่ยมชมภายนอกของอาคารสถานที่แห่งนี้อาจจะมีเกี่ยวกับข้อห่วงห้ามในบางอย่างที่เราไม่สามารถเข้าไปถ่ายทำทางด้านในได้นะครับแต่ดูจากภายนอกแล้วสถานที่แห่งนี้นะครับก็ยังคงความงดงามมากๆเลยครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่อยู่ในส่วนของริมอ่าวเปอร์เซียด้วยล่ะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวชมในสถานที่แห่งนี้นะครับสามารถที่จะจองในส่วนของ ละครที่เราจะเข้ามาชมได้ด้วยนะครับว่าจะมีการแสดงในวันไหนบ้างครับ แล้ว ล่าสุดนะครับก็จะมีการแสดงละครนะครับ ในวันที่ 19 เดือนมิถุนายนนี้นะครับใครที่จะมาเที่ยวชมนะครับก็สามารถที่จะแวะเข้ามาดูรวมไปถึงในส่วนของการแสดงโชว์ต่างๆของโรงละครแห่งนี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่มาแล้วนะครับด้านในมีความสวยงามโดดเด่นตระการตาขนาดไหนอย่าลืมแชร์ประสบการณ์ให้กับสิงโตพาไปได้ด้วยนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับก็ยังถูก สร้างขึ้นให้เป็นเอกลักษณ์ของ กลุ่มชาติพันธุ์อาหรับในพื้นที่นี้ด้วยครับ ซึ่งมีการเปิดอย่างเป็นทางการมาค่อนข้างที่จะหลายปีแล้วล่ะครับทุกคน สถานที่แห่งนี้นะครับ นอกจากจะเป็นโรงละครแล้วนะครับ ก็ยังเป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับการจัดกิจกรรมต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงการ ทำ กิจกรรมที่สามารถที่จะให้กลุ่มคนคูเวตนะครับ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมในสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ ต้องขออภัยสำหรับทุกๆคนด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถเข้าไปถ่ายทำเกี่ยวกับความงดงามของสถานที่แห่งนี้ได้นะครับ โอกาสหน้าถ้าหากว่าสิงโตพาไปนะครับ มีโอกาสนะครับได้เข้าไปชมภาพยนตร์ หรือว่าจะเป็นละครต่างๆที่อยู่ในโรงละครแห่งนี้นะครับ สิงโตก็จะ เก็บภาพบรรยากาศที่อยู่ด้านในมาฝากทุกคนด้วยนะครับ สถานที่แห่งนี้เป็นยังไงบ้างครับ ไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายทำทางด้านในได้นะครับ แต่ว่าอาคารที่อยู่ด้านนอกจากที่เรามองเห็นนะครับ ก็จะมีความโดดเด่นสวยสง่าเป็นมากๆเลยล่ะครับ สถานที่แห่งนี้นั่นก็คือโรงละครโอเปร่าของประเทศคูเวตนั่นเองนะครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้ก็จะมีการจัดแสดงละครต่างๆ รวมไปถึงการจัดแสดงดนตรีโอเปร่าของประเทศคูเวตด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมล่าสุดที่จะมาถึงก็คือวันที่ 19 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับใครที่ จะเข้ามาชมละครโอเปร่านะครับ สามารถที่จะดูตารางการแสดงละครต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะจองสำหรับที่นั่งได้ด้วยนะครับ ด้านในนั้นเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายทำได้นะครับ ว่าด้านในเป็นยังไงบ้างครับ แต่ด้านนอกอาคารนะครับ ก็จะมีความงดงามแล้วก็ความ โดดเด่นมากๆเลยครับทุกคน สิงโตพาไปพลาดโอกาสมากๆครับ อย่างหนึ่งคือตอนนี้สถานที่แห่งนี้น่าจะไม่มีการแสดงละครนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายทำด้านในนั้น แต่ สิงโตพาไปการันตีแน่นอนว่าด้านในของโรงละครแห่งนี้มีความหรูหรา มากๆเลยทีเดียวครับ ใครที่จะเข้ามาเที่ยวชมในสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ อย่าลืมเก็บภาพบรรยากาศที่อยู่ด้านในฝากสิงโตด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวชมนะครับ สามารถที่จะดู ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในเว็บไซต์ของโรงละครโอเปร่าของคูเวตได้ด้วยนะครับ สำหรับที่สถานที่แห่งนี้นะครับ มีเวลาเปิดที่ ไม่เป็นทางการนะครับ จะเปิดเฉพาะวันที่มีการแสดงละครเท่านั้นครับสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวชมนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับสถานที่แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงละครโอเปร่าหรือว่าการแสดงดนตรีโอเปร่ารวมไปถึงยังเป็นสถานที่นัดพบของใครหลาย ๆ คนที่จะมาจัดกิจกรรม และมาทำกิจกรรมร่วมกันกับที่นี่ด้วยนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นโดยรัฐบาลของประเทศคูเวตนั่นเองครับ สร้างขึ้นเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของประเทศคูเวตรวมไปถึงเป็นเอกลักษณ์ของศูนย์โรงละครที่อยู่โซนอาหรับแห่งนี้ครับ อีกทั้งยังเป็นจุดโดดเด่นสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมอย่างเราๆด้วยนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ นอกจากจะเป็นสถานที่ที่จัดการแสดงละครแล้วนะครับ ยังเป็นสถานที่ที่จัดกิจกรรมเพื่อที่จะให้ผู้คนมา นัดพบกันที่นี่เพื่อที่จะสังสรรค์รวมไปถึงการพบปะ ของผู้คนรวมไปถึงชาวคูเวตด้วยนะครับ นอกเหนือจากการแสดงละครการแสดงดนตรีแล้วนะครับ ก็ยังมีการกิจกรรมจัดกิจกรรมที่นอกเหนือจากนี้ เพื่อเป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมของประเทศคูเวตด้วยนะครับ น่าเสียดายมากๆเลยครับ ที่สิงโตไม่สามารถที่จะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมในพื้นที่ด้านในได้นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการห้ามถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ เกี่ยวกับสถานที่ที่อยู่ด้านในนะครับ อาจจะเป็นการละเมิดสิทธิ์หรือว่าห่วงห้ามอะไรบางอย่างนะครับ แต่ด้านนอกเราก็สามารถถ่ายได้นะครับ ไม่สามารถเข้าไปถ่ายด้านในได้เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้น ก็ฝากถึง ทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมสิงโตพาไปใน EP นี้ครับ สิงโตพาไปทำได้เต็มที่และมากที่สุดแล้วล่ะครับทุกคน ดังนั้นภาพที่อยู่ด้านนอกนี้ก็จะเป็นสื่อถึงความสวยงามมากๆเลยล่ะครับ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวชมในสถานที่แห่งนี้นะครับ สามารถที่จะดูตารางแสดงละครแล้วก็จองตั๋วล่วงหน้าได้ด้วยนะครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของโรงละครโอเปร่าของประเทศคูเวตนะครับ EP ถัดไปนะครับ สิงโตพาไปจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมในสถานที่แห่งไหนของประเทศคูเวตนั้น อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับ EP นี้สิงโตพาไปคงต้องลาจากท่านผู้ชมไปแล้วล่ะครับ อย่าลืมกดติดตามสิงโตพาไปแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
เรื่องราวมันเกิดที่ไหน ถนนเส้นนี้ยังยาวไกล เจอผู้คนส่งยิ้มมาคลาย ทุกที่คือบ้านกับจิตใจ ฝันที่มีนั้นไม่เคยหยุดแม้เวลามันล่วงไป